ขอแรงตึงๆหน่อยครับ ขอสัก1,700 1,800นะ ไม่เคยเจอโอ้1,500ที่ผมจะประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมจะแบบมาเจออุ้ย โอ้โหน่าเพื่อนทำไมเองเล่นแบบนี้ทำไมเองชอบดักบอลด้วยอ่ะ อุ้ย ยอดจริงฮะ ไปเอ้าเมสซี่หลอกทีนึงหลอกล้มเมื่อกี้เอานี้หลอกใครเนี่ย หลอกใครเนี่ย เอาแต่เอง เอ้า โอ้โหเลี้ยงจากกลางสนามไปยิงคนเดียว เกินไป
What a comeback.
อย่างมัน น่ะ
That is how to respond to adversity.
โคตรมัน
Truly deserving winners.
มันจริงเกม เนี้ย ยิงกันไปยิงกันมา โอ้โห
Winning now, but perhaps for
ผัดกันน้ำด้วย KAMPONพาเล่นPES ให้เสียงภาษาไทยโดยกำพล วันนี้ผมก็จะมาลงแรงนะครับโอ้ยขอแรงตึงๆหน่อยครับ ขอสัก1,700 1,800นะ ไม่เคยเจอโอ้1,500 1,500ก็เอา ว้าว1,500สนุกเลย ผมดักคลิปก่อน1,400นะ คลิปนี้เหลือ1,200กว่า คิดดู ผมเล่น matchday ไปทุกคน โอ้โห มันเกินไปว่ะ จริงๆ ผมเปลี่ยนก่อนบูโน่มาเปลี่ยนกับ โรนัลโญ่ครับ ผมตั้งผิดนะเมื่อกี้ นี่ครับ ที่ผมจะประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมจะแบบมาเจอ อุ้ย ว้าว อุ้ย ทีมเขาจัดเต็มจัดอะ หูหลังก็แน่น หน้าก็เร็ว หูกลางก็โหด ดูดิ โอ้ปีกไวจัด โก96โอ้ย กากเลือดเลย เจอแบบนี้ผมก็อักเลยครับ แต่ใครจะไปกลัวกันล่ะ เราต้องมาเอาชัยชนะ ใช่ไหมทุกคน ใช่ นี่ไงมีเสียงตอบแล้ว ผมพูดคนเดียวด้วย ดีจริงๆผม นี่ครับก็มาเริ่มเกม แล้ว
Well, we have the most perfect day for you.
เพื่อนๆ ที่ เข้ามาดูผมก็ฝากกด
Warm hello in every sense of the word.
Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม
The sun is out and football has a special place on this most idyllic of days.
นี่ครับ มาเรามาเริ่ม กันเถอะ เคลียร์บอลจากฝั่งเขา นะ
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long.
เอ็มเป้ ไปส่ง ให้วิล่าครับแต่กระตุกนิดหน่อยนะครับผม
It means so very, very much.
เครื่อง ร้อนครับผม วิล่า
The scene could not be more beautiful.
แทงมาให้แรดฟอร์ ดนี่เอ้ยแรดฟอร์ดอเลนโย
Pitch looks terrific. The players are ready to get started,
เจอราร์ดโอ้โหใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
and we cannot wait for the contest that lies ahead.
เขาจะเปิดหรือ เปล่า ไม่เปิดครับเปิดติดผม เรียบร้อยมาเลยนี่ แทงเข้ากลางมาแล้ว 1-2ที่เพื่อน
So what a stage for the players to take to here ahead of
ไม่ ได้ว่ะแคมเบล เขาเตะมา ที่เป็นแฮมแทงไปแล้ว
such an important game.
ไม่ถึงเอเปเป้ครับ ไปแทงไปปุ๊บ
And if you did just miss it, we are up and running already.
เอเป 1-2 1-2 บูโน่ได้ ปะ
Well, there's a headline maker,
ไม่ ได้ได้ สวยโอ้โหอะไรอะวีล่าเขาได้
Steven Gerrard. Any team he plays in.
เจอราร์ด
Yeah, I suspect he may be deployed as a more
มาที่แรดฟอร์ด และ 1-2เอเป้หรือเปล่าเอเป้
holding midfielder, but that seems wrong when you know how good he is
ส่งแรด โหติดผมทำไมอะ
30 yards forward.
ไป นี่ส่งแทงไปครับ โอ้โหวีล่า เพื่อนทำไมเองเล่นแบบนี้ทำไมเองชอบดักบอลด้วยอ่ะ
And here's Ronaldinho.
อุ้ย
Ronaldinho! Goal!
โหโรนัลโญ่อย่างคมอ่ะ
Looking back at that, that's how you play on the counter.
ทำไมผมไม่เอาลงวะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับ
Quick and decisive and ruthless with the finish.
อย่าไปกลัวโดนน้ำอยู่
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
เพิ่งต้นเกมครับ แทงให้เมสซี่ เมสซี่ใจเย็นเพื่อน เมสซี่ส่งให้
Well, that has certainly made things interesting.
พี่บู โน่ เมสซี่ โดนวีล่าอีกว่ะ
Well, the ball's come loose and the chase is on.
วีล่าไอคอน เจ๋งจริงนะ แต่ผมใช้ ตำนานนะครับผมเบคแฮมเขาตัดบอลได้ครับเบคแฮมเขา โยนไปแล้วโอ้
Goes long. He's made sure that that won't get through.
สองคู่หูวิ่งเร็วตัวนี้ ยอดจริงฮะ ไปเอ้าแมสซี่หลอกทีนึงหลอกล้มเมื่อกี้อันนี้หลอกใครเนี่ยหลอกใครเนี่ยเอ้าแต่เองเอ้าโอ้โหเลี้ยงจากกลางสนามไปยิงคนเดียวเกินไป พี่แมสซี่ โอ้โหแต่จริงๆคนเล่นก็โหดนี่แหละโอ้โหชมตัวเองอีกแล้ว
Really is quite fabulous.
<laughs>
All his own doing.
พี่เจิด โยนให้แรชฟอร์ดครับแรชฟอร์ด
Oh, look, it's always great to see a solo effort with a goal.
ติดปูโยครับ
It's the ideal combination of pace and control.
ปูโยไปอยู่ที่เบคเคนบอเออร์ ส่งมาให้ไปนี่แล้วไปนี่ขึ้นเกมไหมขึ้นเกมส่งให้แมสซี่แมสซี่ส่ง ให้เอ้าติด
That has certainly made things interesting.
โรนัลโดอีกแล้ว
Well, they just couldn't have responded any better, Peter.
เอ็มบัปเป้ส่งให้แรชฟอร์ ด แรชฟอร์ดโดนครับโดน ดัก
Yeah, there's the old cliche about how teams can lose focus after scoring,
เอาดิวิ ล่าผมก็โหดเหมือนกันวิล่าโยนยาว ครับ โยนให้พี่ลุงลุงมิ เก้พี่
but you still have to take your chances.
อะไรนะต้องลุงและ
Brilliant.
มิเคบเออร์ส่งให้ อาราบา วิล่า
Ronaldinho.
โรนัลโดแทงเข้าไปแรชฟอร์ดแรชฟอร์ดพลิกไหม
Ronaldinho drives it
ไม่พลิกยิงสวยๆโอ้โห ทำไมเราต้องชมฝั่งเขาด้วยเราโดนยิงอะไม่เป็นไรครับ
Themselves in front!
เขาก็เล่นเก่งนะ แต่ผมต้องเก่งกว่าดิ
Right in front of goal, there was no way he was going to miss.
หยอก ผมว่าชมตัวเองอย่างนั้นแหละ เอ้ย 1 2 1 2 3 4
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
อู้โดนโรนัลโดเขาตัดอ่ะ เพื่อน โรนัลโด จี้ครับจี้มาแทงมาแล้ว
They knew, and yet they didn't heed, and they've paid the price and deserved to.
เอ้าตอกโซน ด้วยเกินเวลาผมตัดเป็นไงอ่านเกมยังโหด
Arsenal go into the lead.
อย่างกับ โกรธ
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the number one contender, and he's done it again.
อย่างโกรธเพื่อน ก็ได้ <laughs> แทงมาแล้วฟอร์ดโถโดนอ่านเกมแล้วครับเอาขวาเพื่อนโอ้โหไม่ออกขวาเว้ย แมสซี่1 2สวย1 2 3 4 1 2 3 4
Bruno Fernandes.
มาดิมาดิโอ้โหติดโรนัลโดฝั่งเขาโดมา เป็นแค่ส่งเข้ากลางแทงไป
Approaching half time and still behind.
โรนัลโดเป็นอะไร ครับ
Something happen now.
ฮะ เป็นอะไร แทงมาแล้วโอ้โหเอ็มบัปเป้
Through here.
ฮาดิยะผมออกตัดทันครับผม
Casillas catches it safely.
ส่งให้มารินี่ออกขวาไปแล้วออกขวาแล้วแทงมาบูโน่
Bruno Fernandes.
แมสซี่แมสซี่1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ได้ไหมได้
Cristiano Ronaldo.
ไหม
Alaba cuts it out.
อาราบาโอ้โหอาราบาเร็วกว่าครับผม เขาเอาขวามาครับฮาคิมิ แล้วก็มาที่เบคแฮม เบคแฮมตอนนี้นะครับจี้ไปแล้วจี้ไปแล้ว
And it's Ronaldinho.
มาที่โรนัลโด แล้วก็วีล่าครับ
Vieira.
แทงไป
And here's Rashford.
แรชฟอร์ด วีล่าโยนยาวติดไหมโอ้จบครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยครับ
The last act of the first half.
เขานำผม อยู่ที่ 2-1นะครับ ผม
Really good half of football.
เกมนี้ต้องแบบมันๆอ่ะ
Three goals and just one separating.
ต้องมันๆอ่ะ บอกเลย ผมมีช่อง TikTok ด้วยนะครับฝากเพื่อนๆไป
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
กดติดตามด้วยนะครับผมช่อง
I mean,
TikTok ผมก็ชื่อกำพลพาเล่นเปสเหมือนกันเลยครับผมค้นหาได้เลยครับขอบคุณครับ
from what we've seen, that may have a bigger bearing as to who emerges victorious.
ผม ใครที่เข้ามาดูผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์อีกรอบหนึ่งนะครับผม บอกเลย ลุงครับลุงส่งให้โดโดจะพลิกไหมลุงนี่วะโอ้โหหลอกทีนึงลุงอย่างโหด ลุงอย่างโหดลุงข้างบ้านผมนี่เองเมสซี่
I'm sure the managers talk the talk, but
ส่งให้โรนัลโดยิงเพื่อรักยิงเรียบร้อยโอ้โห2-2ในต้นครึ่งหลังครับผม
Second half sparked straight into life.
แทงทะลุ พี่แคมเบลไปได้ยังไงเมื่อกี้ มาแล้วเอ็มบัปเป้
Ronaldo versus the keeper,
พี่เจิดออกซ้ายมาครับ อาราบาจี้มา
only one winner.
อาราบาจะหลอก
Well, was there ever any doubt?
หรอไม่ได้หรอกพี่บู โน่เร็วกว่าอุ้ย
He made it look like he's done it over and over and over again, and
โอ้จานอะไรอ่ะ โหโกงวะเนี่ย ถ้าไม่ฟาวนะผมโกรธ ไม่ฟาวผมโกรธเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
he has.
โอ้
Quite a thriller this one's become.
ไม่ฟาว จริงหรอ
Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with such great individual talent on show.
โอ้ยไอ้ล้นการ เอ้ ยไอ้กรรมการหัวล้นเกินไปเดี๋ยวผมตัดแบบกลาง คืนนั่นแหละไม่เป็นไร
Go either way.
โรนลโดใจเย็นเพื่อน ตีบอลก่อนขอบอลใจเย็น มาที่ปูโยปูโยแทงเข้ากลางให้แมสซี่แมสซี่ 1-2กับวิล่า
Puyol. Messi hoists it forward.
วิล่าแทงไป 1-2สิเพื่อนโดนมิเคลบอกเขาตัด
Yeah.
วิล่าเขาจี้มาแล้ววิล่าเขาส่งแทงมาครับ1-2ครับไม่ได้ครับผมได้ก่อน สวยเอาขวามาเพื่อน มาที่
Bruno Fernandes.
มานี่แทงไปบูโน่เฟอร์นัน เดส
Well, it's looking a lot better for them now, and as long as they don't just get a little bit too cocky about this start, the opposition territory can leave themselves open to a slow
โน แมสซี่แมส ซี่ส่งให้วิล่า วิล่าส่งให้ แมสซี่แทงมาให้แมส ซี่แมสซี่ส่งให้โด โด 1-2 ไหม โอ้โหลุมๆไปได้ไงอ่ะ โอ้โหติด dipping shot ด้วยครับผม
Goal!
ลูกฮุกนะลูกเมื่อกี้ ลุงทะลุไปได้ยังไง
They've done it!
ครับผมยังงงเลยเมื่อกี้
It was coming! They have their reward!
ผ่านเฉยเลยนะ
Oh, beautifully dispatched.
เขาต้องบุกหนักผมแล้วแหละ
There was no reaching that.
เขาต้องบุกหนักผมแล้วแหละ
Well,
ถ้าเขาไม่บุกหนัก เขาคงสู้ไม่ได้นะครับ
sometimes it pays off not think too much about things, just put your foot through it.
ผม เพราะผม นำอยู่นะ ผมต้องตั้งรับอย่างดี
And
ครับ
that was a good example.
รับเราสวนเอเป้เข้ามา
Great contact and
เอเป้เขาพลิกเข้าขวาตุ้มโอ้โหคาริยัสผมสบายบอกเลยปัดออกข้างมาอย่างง่ายได้ครับ
Mbappe!
ผม
Wasn't easy. Mbappe is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
แล้วก็ฝั่งเขาเปิดมุมด้วย
A lovely little footballing moment.
เดวิดเบคแฮมครับเปิด มาคาริยัสปัดออกไปอย่าง ยากมาก แมสซี่ส่งครับโรน
Arsenal are definitely going about this the right way.
โดยึกยัก ทีนึงโอ้โห หลอกฮาคิมิหาย
You can hear too much subtlety or sophistication about this.
โรนโด speed น้อยกว่าฮาคิมินะครับแต่ใครตามทันไหม
It really is a question of
ตามทันไหม ทันไหม
needs.
ไม่มีใครทันแล้วก็เป็นประตูเรียบร้อยครับผมโอ้โห
No! Really well taken goal.
คริสเตียโนโรนัลโดโอ้โห
2-1 now, and they are cruising.
ผมสนุกอยู่คนเดียวเนี่ย ผม ว่าคนดูจะรำคาญผมแหละ
And that really is so, so impressive.
ภา คแบบ สนุกคนเดียว
Well, none of us were exactly sure that
<laughs> โดครับโดพลิกมาโดส่งให้วิลล่าวิลล่า ส่งให้
Delighted to see such a happy ending after such a splendid opening run.
ลุงข้างบ้านผมพลิกไม่ได้ครับ
I mean, he really did fool that defence into wondering what he was going to do next.
ลุงข้างบ้าน ผมไม่เอาเลย ถ้าเป็นปกติต้องพลิกหาเนี่ย พริกเผ็ดเหรอเปล่า พริกหมูเอาขาหมูแล้วพริก
That has changed the dynamic somewhat.
ไม่ใช่เจอเพื่อนเดียวเอาหูย
It's
พูดไปพูดมาเกือบโดนยิงครับทุกคน
No, he couldn't find the finish.
เป็น มุมของฝั่ง
Well, that's a real shame because it could have led to a real momentum shift.
เขานะครับ เป็นมุม โดยเดวิดเบคแฮมอ้าว เขาจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าเอาผมเองนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ย กดยังลืมเลย ผมเปลี่ยน เมสันกรีนวูดมานะครับแล้วก็เปลี่ยนมาแทนนะครับเอาจอห์นครับมาแทนเพราะว่า วัยรุ่นนอร์เวย์ผมหัวตกนะครับผมก็เลยต้องหยิบยอนครับมาแทนครับเพราะปกติผมจะหยิบกรีนวูดกับฮาแลนด์มาเป็นคู่ super sub ครับผม ในครึ่งหลังก็จะโหดมากเลย เขาเปิดบนมาผมโมงทิ้งได้ไหมได้ครับ ผม
Tries to get it clear.
โอ้ยอาราบายิงเต็มข้อลอดเต็มขี้โอ้ยเสียวไส้
No!
เสียวไส้เลยครับทุกคน นี่ครับเขาเปิดมุมอีกทีนะครับ เขาจะส่งเล่นสูตรหรือเปล่าไม่สูตรโมงอย่างเดียวโอ้ย แคมเบล
He scores!
หัวโล้นๆโมงอย่างแรง
That's winning one!
โคตร โหดเขาตามมาผมแล้วเขาตามผมมาแล้ว
They have them in their sights again!
4-3 แล้วทุกคน
A wonderful delivery, and all it needed was a touch.
กินวูดพลิกกินวูด พลิก ตามสไตล์ ผมเป็นไงอะ
Yeah, I just what he wanted that more than anyone else on The pitch, and it's fully deserved.
1-2 เพื่อนรัก สวยแทงไปนู่น โรนัลโดหลอกทีนึง
Gave everything he had.
เกือบดี เกือบดีละ โอ้ ไม่ดีเลย
Arsenal get themselves back into contention.
โอ้ตัดบอลได้ครับกิน บูท
I think they've done so well to get back in, but it's important now that they don't become over-eager in chasing another.
แทงไหม ไม่ค่อยดีเท่า ไหร่ครับฮาคิมิเก็บ ได้ ฮาคิมิ พลิกส่งบอล ไป แคมเบลได้ บอลครับแคมเบลส่งมา
They only need one more chance.
วีล่าวีล่าส่งมาโรนัล โดครับโรนัลโดแทงให้เบคแฮมเบคแฮมแทงมาเอ็มเป้เอ็มเป้พลิกส่งให้ฮาแลนด์ไม่ค่อยดีครับฮาแลนด์ได้ไหมฮาแลนด์ได้ลูกนึงครับ
Patience is key. Mbappe. Easily got it there. It's a wasted chance.
โอ้ฮาแลนด์ไอตัว อะไรวะมันเรียกอะไรดีวะตัวนรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
Going through. Big chance!
ใจหายใจคว่ำหมดเลยอะทุกคน
Oh, nearly, nearly is nothing. A more than decent attempt, Peter.
เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้ ผมใจหายใจคว่ำเลยอะ คว่ำไม่นะใจ <laughs> แทงไปหูเสียวไส้ว่ะ
Roberto Carlos.
มาที่เบคแฮม1 2 3 4แทงเพื่อนลิงโยแล้ว ฮาคิมิตัดได้เลยอะตรงเนี้ย
Hit long and direct.
เกือบดีไปไหมล่ะเกือบดีเกือบดี
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
แคมเบลตัดมา กลางให้วีล่าวีล่าเอาซ้ายมาเจอราด เจอราดให้โรนัลโดแทงให้เอ็มเป้ครับเอ็มเป้จะได้ไหมเอ็มเป้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ขวาเต็มข้อแล้วเต็มที่เฮ้ย
Mbappe. It's in!
เฮ้ย โอ้โหจะจบเกมหมดแล้ว
Diving!
อ่ะ
Square again!
เสมอ 4-4 ครับทุกท่านผู้ ชมอะไรอ่ะ
And that is about as cool as they come.
เซ็งเลย อ่ะ
He picked his spot
เอาได้ลูกนึงเอาได้ลูกนึงเพื่อชนะ เอาได้เอาได้
What I call vision, right in the moment.
สวยแทงเพื่อนแทง
He knew
ขวายิง
to
ตุ้ม
Goal!
ไม้เขียวของผมครับยิงลูกนี้ไป
Listen, it's a massive contribution to help his team in front again, and his determination and stamina has enabled another late addition to
super sub โอ้โห ยังโหด 5-4 ครับแล้วก็จบเกมเป็นที่ เรียบร้อยอย่าง อีกจบไปแล้ว
typify his commitment
จบ
from start to finish.
สวยจบดิจบดิ
Well, you've got to say the odds on him missing from there were very slim.
จบ เกมเป็นที่เรียบร้อย ไหม เรียบร้อย จบเกม เป็นที่เรียบร้อยครับ
And that's it. What a match, what a comeback.
อย่างมัน น่ะ
That is how to respond to adversity.
โคตรมัน
Truly deserving winners.
มันจริงเกม เนี้ย ยิงกันไปยิงกันมาโอ้โห
Thrilling there was, perhaps frustrating until the very end,
ผัดกันน้ำด้วย แล้ว ก็สุดท้ายจบสกอร์
but we do have a winner.
ที่ ผมเป็นคน ชนะ
Well, I just think that determination and persistence has paid off handsomely to
จุ๊บๆยังขิง ตัวเองอะครับ ใคร ได้
squeeze the win out of a draw.
Man of the Match วะโอ้โหโร
Sometimes it comes down to grit and desire and the stubbornness to keep plugging away.
นัลโด Man of the Match ครับทุกคน เจ๋งจริง ครับ
And
ก็จบ ไปแล้วนะครับผมใคร
this has been great staying power.
ที่ดูจนจบผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับจุ๊บ
กำพลพาเล่น PES